เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของ ดิไอคอน Group นะครับที่ได้มีผู้เสียหายออกมาเรียกร้องกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือนักร้องรุ่นใหญ่ชื่อดังอย่างคุณกบไมโครนะครับที่ได้ออกมาแสดงตัวว่าตกเป็นเหยื่อของธุรกิจนี้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าล่าสุดนี้นะครับต้องบอกเลยว่างานเข้าเต็มๆเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ได้มีเพจดังออกมาแฉยับนะครับพร้อมกับได้เผยหลักฐานนะครับว่าคุณกบไมโครนะครับแท้จริงแล้วไม่ใช่ผู้เสียหายแถมเห็นหลักฐานแล้วนะครับยิ่งอึ้งหนักกว่าเดิมเลยทีเดียว โดยล่าสุดนี้นะครับทางด้านของเพจอีซอขยี้ข่าวนะครับได้ออกมาแฉหลักฐาน โดยได้ออกมาเปิดคลิปที่คุณกบไมโครนะครับได้ขึ้นเวที ดิไอคอน Group พร้อมกับได้ระบุอีกด้วยนะครับว่าอีกฝ่ายไม่ใช่แม่ขายที่กลับตัวกลับใจ แต่ว่าคือโค้ชที่เสียผลประโยชน์ พร้อมกับได้เขียนแคปชั่นอีกด้วยนะครับว่าฟังแล้วกินใจพี่กบพูดได้ดีมาก น้ำตาจะไหลเลย และยังได้เขียนเพิ่มเติมในคอมเมนต์อีกด้วยนะครับว่าไม่สังเกตเหรอตั้งแต่แรกไม่ลงอะไรเกี่ยวกับคุณกบไมโครเลย เพราะว่าเคยมีคนบอก แต่ตอนนั้นมันยังไม่มีหลักฐาน จนได้หลักฐานมาวันนี้ เขาไม่ใช่แม่ขายที่ถอนตัวกลับใจ แต่เขาคือโค้ชที่เสียผลประโยชน์เลยออกมาแฉ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าทำเอาคนแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นแล้วก็วิจารณ์กันหนักเลยทีเดียวนะครับอาทิเช่นอ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย จากผู้ประสบภัยตีกลับซะงั้น แล้วที่บอกว่าตัวเองเสียหายคือฟอกขาวให้ตัวเองเหรอ และอีกคนก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าไม่รอดเลยสักคน ขนาดคุณกบไมโครก็ยังกลายเป็นไลฟ์โค้ชไปแล้ว
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์